สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่าแนะนำให้ชมกับ Dmax นะคะ Dmax คันนี้เป็น 4 ประตูด้วยนะคะ ราคาแค่ 129,000 บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมใช้งานได้เลย เครื่องเกียร์ดีค่ะ สภาพเดิมๆ ภายในสะอาดนะคะ ภาษี 69 ค่ะ เครื่องยนต์ 2,500 cc DDI นะคะ ขับดีประหยัดน้ำมัน อัตราการเร่งดี ห้องโดยสารกว้างๆนะคะ ใช้งานสะดวกค่ะ เป็นรถมือ 2 เกียร์ธรรมดาค่ะทุกท่าน 129,000 บาท ราคาถูกๆ ราคาคุ้มๆ น่าใช้เลยนะคะ สนใจดูรถแถวบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะ โทรคุยและนัดดูรถตัวจริงด้วยตนเองประกอบการตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ขายนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ